นายกรัฐมนตรีเร่งผลักดันเรื่องการปราบปรามทุจริตเป็นวาระแห่งชาติ โดยให้ทุกกระทรวงรายงานแนวคิดและผลการปฏิบัติประจำทุกเดือน พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เป็นประธานมอบรางวัลองค์กรโปร่งใสครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พร้อมกล่าวปาฐกถาพิเศษเรื่องความโปร่งใสในการบริหารจัดการองค์กรของประเทศไทย เพื่อส่งเสริมและให้กำลังใจแก่หน่วยงาน องค์กรทั้งภาครัฐและเอกชน ที่มีความพยายามสร้างความโปร่งใสแก่สังคม ผ่านการดำเนินงานของหน่วยงานตนเอง ซึ่งต้องประกาศเกียรติคุณต่อสังคม ทั้งทางด้านคุณธรรม จริยธรรม และความซื่อสัตย์สุจริต ให้เป็นที่ประจักษ์ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ทั้งนี้มีสี่องค์กรที่ได้รับรางวัลคือ กรมอนามัย การไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย และบริษัททิสโก้ไฟแนนเชียลกรุ๊ปจำกัดมหาชน และมีองค์กรที่ได้รับรางวัลชมเชยอีก สิบเก้า รางวัล นายกรัฐมนตรีกล่าวในตอนหนึ่งของการปาฐกถาว่าจะทำให้ปัญหาการทุจริตเป็นวาระแห่งชาติที่ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน ต้องสร้างความเชื่อมั่นให้ต่างชาติ ซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เนื่องจากบ้านเมืองไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยรัฐบาลอย่างเดียว โดยเฉพาะส่วนภูมิภาคที่สามารถเข้าถึงข้อมูลในพื้นที่ได้มากกว่าส่วนกลาง ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการเร่งปรับปรุงระบบราชการ ทบทวนโครงสร้าง การเขียนแผนปฏิบัติงาน ต้องให้ชัดเจน ไม่ใช่เป็นไปตามหลักการเพียงอย่างเดียว รวมไปถึงการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ที่ต้องแก้ไขให้ได้ ไม่ใช่แก้ที่ระบบเพียงอย่างเดียว ต้องให้ประชาชนมีส่วนร่วมมากที่สุด ปลูกฝังค่านิยม ความเผื่อแผ่แบ่งปัน คุณธรรม จริยธรรมให้ลูกหลาน โดยต้องเข้าใจความหมาย เพราะถ้าเอาแต่ประโยชน์ตนเอง ประเทศชาติคงเดินหน้าไปไม่ได้ ทั้งนี้ได้สั่งการให้ทุกกระทรวงต้องรายงานความคืบหน้า และแนวคิดในการปฏิบัติต่อที่ประชุมเดือนละหนึ่งครั้ง ขณะที่คณะกรรมาธิการปฏิรูปการเมืองสภาปฏิรูปแห่งชาติ ได้ข้อสรุปให้เลือกตั้งนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีได้โดยตรง พร้อมเสนอต่อให้คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาต่อไป คณะกรรมาธิการปฏิรูปการเมืองสภาปฏิรูปแห่งชาติ โดยนายสมบัติธำรงธัญวงศ์เป็นประธานการประชุม เพื่อหาข้อสรุปครั้งสุดท้ายในประเด็นการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี โดยนายสมบัติเสนอให้เลือกตั้งนายกรัฐมนตรีโดยตรง เนื่องจากที่ประชุมมองเห็นปัญหาจากระบบรัฐสภา ที่ให้ประชาชนเลือกสสแล้วให้สสเลือกนายกรัฐมนตรี ซึ่งหากสสมีความสุจริตก็จะมีส่วนทำให้ได้นายกรัฐมนตรีที่ดี แต่หากสสที่ได้รับเลือกตั้งมาจากการซื้อสิทธิ์ขายเสียง ก็จะมีปัญหาตามมาว่านายกรัฐมนตรีต้องมาดูแลและอุปถัมภ์ตัวสสที่ยอมจ่ายเงินจำนวนมากเพื่อซื้อเสียงเข้ามา ส่วนข้อกังวลในการตรวจสอบนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีนั้น ยอมรับว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบเดิมไม่ได้ผล แต่ครั้งนี้จะมีการประยุกต์ โดยให้คณะกรรมาธิการสามารถเรียกนักการเมืองที่ถูกกล่าวหามาไต่สวนได้ รวมถึงสามารถส่งฟ้องต่อศาลการเมืองเพื่อเอาผิดได้ทันที เช่นเดียวกับอำนาจในการถอดถอนยังเป็นของสมาชิกวุฒิสภา แต่คณะกรรมาธิการปฏิรูปการเมืองจะต้องมีการหารือว่าจะทำอย่างไรให้การถอดถอนเป็นผลสำเร็จ
ที่ประชุมเห็นว่าการเลือกนายกรัฐมนตรีโดยตรงอย่างเดียวไม่พอนะควรจะรู้ด้วยว่าใครจะมาเป็นรัฐมนตรีนะที่ผ่านมาเนี่ยเวลานายกไปตั้งรัฐมนตรีบางคนก็บอกเป็นนายทุนบางคนก็บอกว่าเป็นเจ้าของบ่อนก็มีนะเป็นผู้มีอิทธิพลก็มีนะประชาชนจะได้รู้ก่อนถ้าไม่ชอบจะได้ไม่เลือก เห็นรายชื่อมาแล้วนะว่าใครจะมาเป็นรัฐบาล และถ้าไม่ชอบจะได้ตัดสินใจไม่เลือกตั้งแต่ต้นเพราะฉะนั้นการที่ได้เห็นว่ารู้ว่าใครจะมาทำหน้าที่นายกใครจะมาทำหน้าที่รัฐมนตรีเนี่ยจะทำให้ประชาชนตัดสินใจได้ดีขึ้นเราวิเคราะห์กันมาก่อนนะฮะว่าการตรวจสอบโดยการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะตามระบบรัฐสภาเดิมที่ใช้มาเนี่ยมันไม่เคยสำเร็จ มีใครเคยเห็นว่าอภิปรายแล้วชนะบ้าง ยิ่งการอภิปรายที่รัฐบาลมีเสียงข้างมากเด็ดขาดไม่มีโอกาสสำเร็จเลยเป็นปะหีโดยซ้ำไปหลายคนก็บอกว่าโอ้ยบรรยากาศการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยเป็นลักษณะถอยคืนทีบไม่สร้างสรรค์นะครับแล้วก็คือมันเป็นนกลไกที่ฟังแล้วเหมือนดีว่าตรวจสอบโดยการอภิปรายไม่ไว้วางใจแต่ไม่เคยทำสำเร็จเลย นะทางที่ประชุมก็คิดว่าเราต้องคิดอะไรที่มันทำสำเร็จนะ นะก็มาตรวจสอบแล้วก็เสนอความเห็นเรื่องการตรวจสอบโดยคณะกรรมาธิการนะ
ส่วนนายประสานมฤคพิทักษ์หนึ่งในกรรมาธิการปฏิรูปการเมืองที่ไม่เห็นด้วยกับแนวคิดในการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีโดยตรง กล่าวว่าแนวทางนี้จะไม่สามารถแก้ไขปัญหาเรื่องการตรวจสอบการถ่วงดุล รวมถึงปัญหาการซื้อเสียงได้ ผู้ที่จะชนะเลือกตั้งได้จะต้องเป็นคนที่มีทุนมหาศาล เพราะต้องหาเสียงทั่วประเทศ และหากเลือกตั้งโดยตรงอีก จะเป็นการเพิ่มอำนาจให้นายกรัฐมนตรีมากเกินไปเพราะปัจจุบันก็ถือเป็นศูนย์รวมอำนาจในการทำงานอยู่แล้ว
เหตุผลที่ไม่เห็นด้วยก็เพราะว่า มันเป็นการเพิ่มอำนาจให้กับนายกรัฐมนตรีมหาศาล การปฏิรูปการเมืองเราต้องการลดอำนาจรัฐเพิ่มอำนาจประชาชน ขณะนี้คนเป็นนายก ก็รวมศูนย์อำนาจอยู่มากมายมหาศาลแล้ว นะขนาดคนออกมาเดินขบวนเป็นล้านคนก็ยังยื้ออยู่ในอำนาจ แล้ว เหตุผลที่บอกว่าต้องการให้รัฐบาลเข้มแข็งเพื่ออยู่สี่ปี คือถ้าเลือกนายก นายกก็อยู่สี่ปีเลือก ขณะเดียวกันเลือกสสก็อยู่ไปสี่ปีไปเลย ผมว่านี่เป็นอันตราย
ทางด้านนายอลงกรณ์พลบุตร กรรมาธิการปฏิรูปการเมือง สภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.บอกว่าคณะกรรมาธิการได้ข้อสรุปทั้งหมดแล้วว่าจะให้การเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีโดยตรง รวมถึงการกำหนดเลือกตั้งสส โดยให้จำกัดจำนวนไม่เกิน สามร้อยห้าสิบ คน ที่มาจากการเลือกตั้งทั้งหมด และไม่มีสสแบบบัญชีรายชื่อ มีเฉพาะแบบแบ่งเขตเท่านั้นโดยจะกำหนดให้เลือกได้ไม่เกินเขตละ สาม คน ซึ่งส่วนใหญ่ของกรรมาธิการเห็นด้วย มีเพียงกรรมาธิการ สามถึงสี่ ท่าน ที่ขอสงวนความเห็น เพื่อไปพูดในที่ประชุมสปช.อีกครั้ง ขณะที่คณะกรรมาธิการปฏิรูปกฎหมาย และกระบวนการยุติธรรม จะประชุมสรุปประเด็นข้อเสนอแก้ไขอำนาจหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญ ที่ให้ลดวาระการดำรงตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ จาก เก้า ปีเหลือ ห้า ปี รวมทั้งกำหนดกรอบอำนาจหน้าที่ให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ขณะที่รองประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติระบุจะได้ข้อสรุปการยกร่างรัฐธรรมนูญเบื้องต้นปลายเดือนธันวาคมนี้ นายบวรศักดิ์อุวรรณโณ รองประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติคนที่หนึ่ง ระบุถึงกระแสวิพากษ์วิจารณ์และข้อเสนอการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ที่ในขณะนี้มีการแสดงความคิดเห็นหลากหลายนั้นเป็นเรื่องปกติ แสดงให้เห็นว่าการร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นไปอย่างเปิดเผย โดยเฉพาะคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญทั้ง สามสิบหก ท่าน จะต้องรับฟังความคิดเห็นจากข้อเสนอเกี่ยวกับการเลือกนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีโดยตรงยังไม่ใช่มติของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ เป็นเพียงความเห็นของคณะกรรมาธิการวิสามัญปฏิรูปการเมือง สภาปฏิรูปแห่งชาติ ที่จะต้องนำเข้าที่ประชุมใหญ่สปช.ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ธันวาคมนี้ ซึ่งคณะกรรมาธิการยกร่างจะเข้าร่วมฟังด้วย ก่อนนำมาพิจารณาขอมติสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.ภาคประชาชน คณะรัฐมนตรีรวมไปถึงคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ทั้งนี้ทางคณะกรรมาธิการยกร่างยังไม่ได้ข้อยุติ เป็นเพียงแค่การรับฟังข้อเสนอเกี่ยวกับการเลือกนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีโดยตรง ยังไม่ใช่มติของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ เป็นเพียงความเห็นของคณะกรรมาธิการวิสามัญปฏิรูปการเมือง สภาปฏิรูปแห่งชาติ ที่จะต้องนำเข้าที่ประชุมใหญ่ ข้อเสนอและคำอภิปรายในที่ประชุมเท่านั้นเบื้องต้นจะต้องได้ข้อยุติของการยกร่างคณะกรรมาธิการปฏิรูปการเมือง สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.ซึ่งมีนายสมบัติธำรงธัญวงศ์เป็นประธาน จะประชุมเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนลงมติว่าจะรับรองข้อเสนอเลือกนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีทางตรงหรือไม่ ในเวลา สิบนาฬิกาหลังจากมีความคิดเห็นหลากหลายทั้งสนับสนุนและเห็นแย้ง รัฐธรรมนูญระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ ซึ่งเป็นมติของการกำหนดหลักการที่สำคัญของการยกร่างรัฐธรรมนูญกรรมาธิการปฏิรูปการเมืองสภาปฏิรูปแห่งชาติ หรือสปช.ที่มีนายสมบัติธำรงธัญวงศ์เป็นประธาน ส่วนกระบวนการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน คณะรัฐมนตรีและคสช.ยังเปิดรับฟังความคิดเห็นอย่างต่อเนื่อง สามารถนำมาปรับในร่างรัฐธรรมนูญได้จนถึงช่วงประมาณเดือนเมษายน ตามกำหนดภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน จากนั้นสปช.จะส่งข้อแก้ไขรัฐธรรมนูญจำนวน สิบ คำขอ คณะรัฐมนตรีจำนวนหนึ่ง และคสช.อีกหนึ่งคำขอ ซึ่งคณะกรรมาธิการยกร่างจะนำคำขอทั้งหมดมารวมกับความคิดเห็นของประชาชนในข้อกำหนดการแก้ไขรัฐธรรมนูญ และจะมีการปรับบทบัญญัติอีกครั้ง อย่างไรก็ตามจะทราบว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่เป็นอย่างไรในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากนั้นสปช.จะต้องลงมติเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ ภายในวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นอกจากนี้ประธานสปช.ได้นัดประชุมสปช.ในวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ธันวาคมนี้ โดยคณะกรรมาธิการทั้ง สามสิบหก ท่าน จะนั่งรับฟังความคิดเห็นของคณะกรรมาธิการวิสามัญสภาปฏิรูปแห่งชาติ พร้อมให้สมาชิกได้ร่วมอภิปราย
เมื่อถึงกลางเดือนเมษาก็ จะต้องนำเสนอสภาปฏิรูปแล้วล่ะ เพราะจะครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันแล้ว ตรงนั้นสภาปฏิรูปเขาก็จะสามารถเสนอคำขอแก้ไขเพิ่มเติมมาได้ สิบ คำขอ ครม.ใต้หนึ่งคำขอ คสช.ได้หนึ่งคำขอ รวมเป็น สิบสอง ไม่เกิน กรรมาธิการก็ จะเอาความเห็นขอแก้ไขเพิ่มเติมทั้ง สิบสอง นั้นมาประกอบความเห็นประชาชน แล้วก็ ปรับบทบัญญัติอีกครั้งหนึ่ง แต่ท้ายที่สุด จะรู้ว่ารัฐธรรมนูญเป็นยังไงแน่เนี่ยนะฮะ จะอยู่ในปลายกรกฎาครับ นั่นแหละปลายกรกฎานั่นแหละ มันจะเป็นฉบับที่เสนอเข้าสปช.แล้วสปช.ต้องลงมติเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบเสียภายในวันที่ หก สิงหา
และที่กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญว่าด้วยการกระจายอำนาจและการปกครองส่วนท้องถิ่น เสนอตั้งสมัชชาตรวจสอบชุมชน ให้ประชาชนเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของคณะทำงานฝ่ายบริหาร เพื่อให้การบริหารงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นไปอย่างโปร่งใส พลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิชที่ปรึกษาและโฆษกคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ แถลงผลประชุม ซึ่งพิจารณารายงานของคณะอนุกรรมาธิการพิจารณากรอบการจัดทำรัฐธรรมนูญคณะที่ หก ว่าด้วยการกระจายอำนาจและการปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีนายแพทย์เกษมชนะวงศ์เป็นประธานอนุงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยมีข้อเสนอให้ประชาชนเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของคณะทำงานฝ่ายบริหารในองค์กร และเป็นฝ่ายตรวจสอบการทำงานขององค์กร ของคณะอนุกรรมาธิการ พิจารณาในรูปแบบของสมัชชาตรวจสอบระดับชุมชน เพื่อให้การบริหารงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นเป็นไปอย่างโปร่งใส การกระจายอำนาจและการปกครองท้องถิ่น ที่มีนายแพทย์กระแสชนะวงศ์เป็นประธานอนุกรรมาธิการ และสอดคล้องกับแนวทางการทำงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีอำนาจและหน้าที่เพิ่มมากขึ้น
หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับค่ำคืนนี้กับรายการ Wisdom Talk นะคะ เนื้อหาเข้มข้นเป็นประจำ คุณผู้ชมติดตามประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจการเงินการลงทุนการเมือง และก็สังคมได้เป็นประจำนะคะ วันนี้พวกเราทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ